ใส่เปทำไง โยนเลย เอาโยนลูกโป่งไปก่อนสิลูกใส่ลูกโป่งเข้าไปก่อน อีกอันหนึ่ง
ไม่
อีกอันหนึ่งด้วยดิ
บาบาตัว
ไม่ต้องช่วยหนูลงได้ ค่อยๆลงเอาลูกโป่งวางก่อน เก่งมาก ไป
ป๊าป๊าออก
ตัวออกมา ออกได้ไหม
ไม่ออก
ออกไม่ออก
ไม่ออก
โอเค
ไม่ออกไม่ออก
โดดดึงดึง
โดด ดึง
ดึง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 
จิบจิบ ไก่ ไก่ไก่ ไก่ยังไก่
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วโต
ไก่ยังไก่
8 มกราเนาะ
มาด
8 มกราคม 2557
มาดายูโน มาดายูโน จริง
ครับ ขวบ10 เดือน
ดอกได้ ออก
กระโดดยังไง
ดึงดึงดึง ดึงดึง กับตึงตึง
อ้าว เอ้ยกางขา
กิ๊กกิ๊ก
อ้าวออกมา
กึ
ออกไปหาหมอวงก่อนนะป้าไปหาหมอวงก่อนนะ
ม เย เฮปะ หัวใจ อัน ยี
ป้าไปหาหมอมงก่อนนะ
วะ
หาหมอมงแล้ว
ปะ
ไปไหม
ไป
เอาโยนลูกโป่งมาก่อน โยนลูกโป่งมาก่อน
เอาจังหวะ
เอาดีดออกมาดีดลูกโป่งออกมา ดีดยังไงนะ เอ้ยวางลูกโป่งก่อนสิลูกเอาเลยเหรอระวังตก นั่นไงป๊าป๊าบอกแล้ว โดนตรงไหน เจ็บไหม
เด็บ
เราโตต้องวางลูกโป่งก่อนเข้าใจไหมครับ
ว่า
หืม
ไม่
<coughs> วันหลังวางลูกโป่งก่อนแล้วค่อยปีนออกมาเข้าใจไหมลูก โอเค ไหนมาดูซิมาดูคางซิเป็นไงบ้าง เอามาดูซิ ขอป้าดูหน่อย เงยหน้าขึ้นดิ เงยหน้ายังไง เงยหน้าไงนะ เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บโอเค